สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ จะพาไปชมเขากดอีปู ยายเฮ็ดหยังจ้า
ก้นปู
โอ้ได้หลายบ่เหมือนกันนะ <laughs> อุ้ยเนี่ยหูกลเนาะ
ไม่หยังขาตี
ขอถ่ายวิดีโอนะหมากัดบ่เนี่ย
บ่
อ๋อแม่นบ่ <laughs> หยังน้ำกด
ตัวโน
ป้า ก็ได้หลายแท้ โอ้ได้หลากหลายเอาไปขายโลเท่าไหร่ล่ะ
โล70ลูก
เจ้
มันบ่คุ้มดอกเขาหังบ่มีเวียกเฮ็ด
โอ้ดีแล้ว สมัยก่อนหนูก็ไปกลนด้วยกัน ไปกลนอัน ขายยังสิล่ะเอาบ่มีแต่อันนี้
อันมีอยู่มันเลิกอันมันแกนมันเหนียว
อ๋อแกน ไล่มาให้หนูแน่
มันบ่กัดดอกลูก
<laughs> เจ้
ตัวโนบ่กัดดอก
จ้า
โอ้ยไง
เมื่อยแล้วเนาะสว่าสิได้ โอ้อันนี้อันหูที่เป็นนั่น
หูเก่าแล้วอันมาเอาน้ำเพิ่นไปเอาของ
หูเก่าแล้ว มันก็สิมีอยู่แม่นบ่ยายโอ้นี่เด้ออกมาอยู่นี่เด้
มี มันอันนั้นไหมมันฮ้อนไหม มันออกมาอันสูเตียหลายกว่านี้อันนี้ยังว่ามันเข้าไปแน่แล้วเพราะมันฝนตก
เอามันฮ้อน เจ้เจ้ ขอซื้อน้ำจัก40 บาทได้บ่ <laughs> คือมีคนจองไปแล้ว
อันเพิ่นจอง เป็น10 โลละแม่งบ่มีให้เพิ่น
ป้าด แม่นแม่นเข้าใจอยู่
เออ
ถามเบิ่งหั่นก็จะขายซั่นดอก
เออ
<laughs> โอ้ยมาซุมื้อเลยติ
อันบ่มาซุมื้อบ่ได้หรอกลูกอันมันบ่มีเพิ่น
เอามัน <laughs>
โกนเอาหมดแล้ว
มันคนน่ะมันต่างคนต่างอันนี้ติเอาต้องเอาดินใส่อย่างน้อยเนาะ
เออ มันฮ้อนไหมลูกอันนี้ก็สิได้
เจ้ ประมาณเท่าใด
แปร 2 โลแม่นบ่ล่ะ
แค่ 2 โลดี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 
เออ ก็140เท่าแล้ว
เจ้
บ่ได้ยากนี่ล่ะถ้าสิเอาอะ
เจ้
เอาถุงมาใส่ตัวลูก
นะแม่นอยู่
เออ
เดี๋ยวคนซะกัน
มันดี
มันติ
เออคันบ่มันเพิ่นบ่เอา มันแรงไหมมันแรงแล้วมันเลยนั่นเลย
เจ้
เออ
โอเคโอเค
มันแรงแล้วปูก็น้อย
แม่นแม่น
น้อยแล้วก็
มันแรงอีหลีมันแรงอีหลี แต่ว่าเว้าให้ฟังในหูมันเป็นจั่งใดโอ้ยจกกับพ่อจั่งซี้
อันบ่อันนี้เพิ่นก้นไว้ไหมลูกแล้วแม่ก็มา
อาศัยอยู่ คนไว้มันไปอาศัยอยู่มันไล่มันเดิน
เออมันออกจากอัน
อย่างหม้องหนึ่งมาอยู่หม้องหนึ่ง
เออ คนบ่เห็น
สงสัยมันหากินบ่
อันมันฮ้อนมันฮ้อนหลายแล้วมันตายเด้
ยามมื้อแลง
มันตายเต็มหูหลังหูเนี่ย
ร้อนหลายว่าติมันมีน้ำติโอ
เออ อัน้สุด
สังเกตดู
มือก้อนนั่นน่ะแม่มาเอาสองให้ได้เต็มคู่นี่ละ
ค่ะ
แม่ไปสั่ง4 โล
ค่ะ
4 โลครึ่ง
ค่ะ
แปร5 โลนะวะ
ค่ะ แต่อยู่บ้านมันขายโลละ60
เออแต่ว่าอยู่บ้านหนองเข็งกับบ้านหันมีแต่โลละ100อันนี้แม่ส่งเพิ่นซื่อๆ
แถวแถวบ้าน น่ะมามอง อืมอืมอืม
70 70เฮาส่งตลอดไหมเฮาหังบ่มี
จ้ะ อันนี้เป็นหูมันบ่เนี่ยเป็นจั่งซี้
ไหนลูกมีแม่น
เอาเลย มึงนะ
มันหังบ่เลิกเดี๋ยวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ เอาขุดขุดขุดต้องค่อยๆมันบ่โอ้ยมันบ่อยู่บ่เลิกตัวนี่
เออ
อ๋อ
อันว่างแรงๆเลิกอยู่มันขึ้นมา มันอันนั้นฝน
หันแรงแรงนี่สิเลิกก็มันบ่
ก็แล้วมันอันตาย
ค่ะ
ตายคาหูแม่นฮ้อนหลายนะครับ ตายว่าซั่นแล้ว
วิถีชีวิตคน
ตายหลาย
ชาวบ้านนะทุกคน
ของกันอยู่ในหัว
บ่
ค่ะ
มันเอาอีหมองสิไป
มันฮ้อน
ตายดีกว่า
ดินมันฮ้อน
โอ้ดินฮ้อน
ดินฮ้อนบ่ได้ว่าบ่มีหม่องสิไปดิ
เจ้
คือดินฮ้อนล่ะคือตายปูมันตายไว้
จะสิอาศัยหม่องใด
เออ มันหลายนะ
อันโตบ่ตายสิเป็นจั่งใดเนี่ย
ตัวบ่ตายก็อยู่หมุนกันอยู่หั่นแล้ว แม่ก็เอาตัวบ่ตายแล้วหมูตายแม่ก็บ่นั่นแล้ว
เอ๊ะมันจะอยู่สูงบ่หมายถึงว่ามันจะขึ้นไปสูงบ่มันบ่สูงตัวใด
คันฝนดีขึ้นหญ้าหลายๆอะ
เจ้
หกๆอะมันสิมันมักหกๆ
อาชีพขุดปูเงินล้านนะนี่ เอาก็ปิดไว้
อันมันบ่มีขุดไว้เพิ่นเอานั่นปกไว้เพิ่นตัวลูกคันไหนแท้เพิ่นแม่นบ่ล่ะ
โอ้
เพิ่นบ่เฮ็ดไว้ก็เลี้ยงของเพิ่นแล้ว
ฝนตกเมื่อวานนี่มันก็นั่นอยู่ดิฝนตกเมื่อวานนี่มันก็สิแบบจังไดมาเนี่ยปูจ๋านี่นี่
คันอยากแซ่บไปอันนั้นเด้อลูกไปลาบเออ
ลาบปะติ
แซ่บแซ่บ
เจ้
ใบเบอร์ใส่เด้อลูก
หั่นใบเบอร์ใส่เตวิธีลาบใส่หยังซะแน่บอกให้ฟังแหน่สิไปลาบมันถูก
อันมันก็แล้วแต่ผู้นั่นแหละแต่ว่า
เออแต่ว่าสูตรบ้านนี่นะ
น้องสาวแม่เฮ็ดมีแต่หั่นใบเบอร์ใส่ก็ลาบ
ใส่ใบเบอร์
ลาบนี่คือเฮาเอาจิ้มเอามันออกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
จิ้มเอามันออกแล้วก็ตำ
ค่ะ
ตำอันบ่แม่นดองนี่ดองเขาแกะออกเขาเอามันสองข้างนี่ออก แล้วตำตาเนี่ย
ค่ะ
ตำตานี่มันเอานี่ออกแล้วก็ตำเอาขาออกเอาตำตาเนื้อมัน
ค่ะ
แล้วจังคั่นใส่น้ำอย่าคั่นหลายเด้อน้ำอ่ะ
ค่ะ
คือเขาคั่นยานางล่ะเอาเข้มข้นใส่ไหม
ค่ะค่ะ
เออเนี่ยมันก็อยู่สองโต
มันก็หลายอยู่เด้เนี่ยหาบ่ยากปานใดมันบ่อยู่บ่เลิกมันบ่ได้ขุด
มันหลายตาสองให้นี่
ให้นี่กับให้ใด
ให้นี่กับให้ถึง
อ๋อให้ถึง
เออ
ค่อนข้างสูงอยู่
น้ำบ่มีจังให้นี่เออบ่แม่นว่า
เด้ แสดงว่าความชื้น
โอ้ยบ่แม่นว่าอยากได้เราได้ดิลูกอยากกินเราได้กินบ่แม่นดิ
ต้องรู้จักหมอง
เอ้ยอันท่านว่าแม่น
เขาเจ้าขุดปู
แม่ขัดสนแม่ก็บ่มา
จ้าขุดปูขุดปู
หลานน้อยเรียนหนังสือซื่อ
ขยันขยันขยันอันนั้นหอยเด้ให้ไหนหอยเอ็นขัวบ่เนี่ย
หอยบ่มีตัวคำหอยก็
เอาอีหลีเนี่ยหันขัวนั่นเนี่ยสิบ่มีเลยติ
บ่
เอา
หนูกินเหมิด
เป็นจังซั่นบ่
เออหนูสิกินน้ำกันแท้น่ะตะกี้สมัยเฮาขัวแม่นบ่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้มีแต่หนูกินเหมิดหนูหลาย
ค่ะ โอ้แต่ว่ายามน้ำมันก็สิมีหอยแม่นบ่
ยามน้ำมาไหลมาน้ำหอยน้ำไปน้ำอีก
โลละ70พะนะ เป็นจั่งซั้นติ
ตอนหลายๆนั่น60อยู่
ค่ะ
ตอนเพิ่นขัวเอานะอยู่น้ำพื้นบ้านแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้มันบ่มีมันหมดแล้วเหมือเพิ่นเอาหมดแล้วแม่นมาเลี้ยงขี้เก่าเพิ่นซื่อๆเพิ่นสั่งเราแม่ก็เอา
ค่ะ
มื้อละ5 โล 6 โลซื่อๆ300-400 500เท่าละ
ค่ะ
สันตายนี่นั่นน่ะบ่แม่นนั่นเด้
อืม
มันฮ้อนแล้วมันก็หมุนอยู่
ขุดปูขายอาชีพขุดปูขาย ไอ้มามันทุกวันไม่ได้เพราะมันไม่มี
มันไม่มีค่ะถ้ามีแม่มาทุกวัน
เนาะนะมันก็เป็นรายได้ดีเนาะ
ค่ะแต่มันไม่มี
ไม่มีแล้วที่อื่นล่ะคะที่อื่นเป็นยังไง
ที่อื่น
หมายถึงนาคนอื่นนาคนอื่นนะนาคนอื่น
นาคนอื่นไม่มี
เอ้าไม่มียังไงพวกเรา
เพิ่นก้นเอาเหมือนแล้วไหมมันบ่อึดแล้วมันนั่งเหมือนแล้ว
แสดงว่ามีคน
คนก้นตาเกี่ยวเขาแล้วก้นเลยแม่
โอ้ก้นมาเรื่อย
อัน 4แล้วดิลูกเดือน4แล้วมันนั่งมันอยู่ซื่อๆมันแรง
ๆแรงตัวแห้งแรงแห้งมันเห็นบ่
แม่นแต่ว่ามันบ่มีมันเหมือนแล้วก้นดินก็ก้นบ่ได้มันแห้ง
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก้นไว้แล้วแม่ก็เอาอันนั้นซื่อ
บัดนี้โตมันคือบ่ใหญ่ปานใดฮะ
ๆโตซ้ำนี่โตใหญ่กว่านี้บ่แซ่บ
พี่หลาจะกัดแม่นะลูก
โตอัน
จะกัดแม่นะ
โตใหญ่กว่านี้บ่แซ่บผัว
แต่แม่นบ่
โตใหญ่กว่านี้บ่แซ่บลูกโตผู้ก็บ่แซ่บคันตัวแม่มีแต่ตัวมัน
ค่ะ ค่ะ ก็ขอซื้อยายนะยายบอกว่านี่140พะนะ
2 โล
2 โลพะนะประมาณ2 โลที่มีขีดดินน้ำยายถึง2 โลป่ะล่ะ
เอาออกซะแล้วแม่นบ่นั่นคือส่วนมากทางนี้แปร5 โล
เจ้ ขุดอีกจังน้อยเนาะ
ค่ะคนอีกจังน้อย
ขุดอีกจังน้อยแม่นแม่นจ้ะ ขุดอีกจังน้อย <coughs> จ้ะพอดีขณะที่เขาสูบน้ำอยู่ยังไม่เสร็จนะเรามาถ่ายทำคุณยายขุดปูคือมันนะเอาไปคั่ว
เอาไปคั่ว
ไปลาบคุณยายแนะนำเอาไปลาบไปลาบแซ่บ
คือลาบนี้ต้องตำสดนะไม่ใช่ว่าสุกแล้วค่อยตำนะ
อ๋อเหรอคะแกะออกแล้วเอา
แกะออกแล้วเราเอาจิ้มเอามันออกเอาไว้ถาดหนึ่งแล้วก็
แล้วเอาส่วนไหนมันตำคะ เอาอกมันใช่ไหม
เอาอกมัน
อกตำ
เออเอาอันนี้ออกเอาขาออก
มัน จะดูกระดองใช่ไหมมันจะดูกระดอง
ขา เออมันนะตรงเนี้ยเราก็ใส่ที่หนึ่งแล้วเราก็ตำสอง
ค่ะ
เนี่ย เราตำตัวเนี้ยมัน
โอ้
เนี่ยเรามันออกนะเพราะมันเยอะมันอร่อย
ค่ะ เอาออกทำไมอ่ะ ไม่เอารวมกันเหรอ
ไม่มันขมเพราะตรงตามันนี่มันขม
ค่ะ
เราจิ้มออก
ค่ะ
อันนี้เราเอาออกอย่างนี้
ค่ะ
นี่ลูกนี่
อ๋อ นี่สาธิตด้วยนะคะ คุณผู้ชมนี่เอาสดๆเลยมา
ค่ะ ค่ะ
เราต้องตำตอนที่มันสด
ค่ะ
คุณผู้ชม
เนี่ยลูก
เนี่ยนะคะ
อันเปิ้นกับ
ลาบมันจะอร่อยมากๆเลยนะ
เอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
เออลาบปูแต่คนไม่มีให้กินหรอกมันหมดแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
บางคนเขาก็เอาไปด้วยล่ะเนี่ยแต่แม่ทำเฉยๆ
ค่ะ
แกะไว้แล้วก็ตำให้ละเอียด
ค่ะ
แล้วเราก็ เอาน้ำใส่กะว่าจะกินถ้วยหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เอาน้ำใส่ถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
ตำแล้วก็เอาน้ำราดลงเหมือนใบยานางอ่ะ
อ๋อ
เออ เนื้อมันก็เข้มข้นลงไปเอาเราก็กรองใช่ไหมนั่นแหละ
กรองใช่ไหมคะ
กรองก่อน
กรองเอาเศษเขาทิ้งใช่ไหม
เออเอาเสร็จ
เอาแต่น้ำเอาแต่น้ำ
เออแต่ตำละเอียดนะลูกนะ
ตำเสร็จนั่นแหละเออ
เออ
เอาเศษออก
แกะ เอาดองเอามันปูออก
เอามัน เอามันออก เอาไปไว้ไหนทีเนี้ย
เออตานี้เอาไม่ได้นะคะเอาแต่มันออก
เอาแต่มัน
เออกองไว้แล้วก็ อันนี้เสร็จแล้วก็เทรวมกัน
เทรวมกันทีหลังอ๋อ
เออแล้วก็ไปทำสุก แล้วคุณก็ปรุงคุณจะเอารสไหนปรุงเลยเหมือ
ปรุงอ๋อ ใช่ไหม ใส่ผักหอม
นลาบหมูมันลาบอะไรนี่แหละ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
แต่มันอร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันอร่อยกว่าลาบวัว
โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหลคุณผู้ชม
ลาบหมู เออ ถ้าทำไม่เป็นก็จ้างคนอื่นทำก็ได้ลูก
ค่ะค่ะค่ะ ฟังอยู่ เดี๋ยว ทำคิดว่าตำเป็นเนี่ย อ่ะ ขุดต่อไปก่อน นี่ เขาก็อยู่ไม่ลึกหรอก พูดถึง ยังไม่ลึก แต่ก็รู้ว่าเขาต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน วิถีชีวิตของ ชาวบ้านคนอีสาน อาหารอร่อยของแซ่บนะเนี่ย แล้วสูตรภัตตาคารนะเนี่ย ซื้อปูให้สูตรมาด้วย โอ้ย ดีจังเลย
ภัตตาคารก็ไม่มีมีแต่ปูม้าปูทะเล
<laughs> ภัตตาคารมีแต่ปูม้าปูทะเล
เนี่ยลูกถ้ามีรูมันก็ได้แต่ส่วนมากมันหมดไปแล้วคนขนเอาหมดแล้ว
เอามันมีรูอยู่มันจะไปกดได้ไงไม่เห็นยังไม่ได้กดเลยเนี่ย
ก็มันอยู่ในรูเลยลูก
อ๋อ นี่ไหม โอ้ย เก่งยังเลย มันจะไม่มีงูเหรอคะ
เราก็ดูก่อน
ดูก่อนยังไงจะรู้ได้ไง มันอยู่ข้างใน
มันก็มองเห็นไงงูมันก็ขดอยู่
โอ้ย
ถ้างูเราก็ไม่เอา
เหรอ
ค่ะ
ขุดไปอย่างนี้จะเจองูเลยเหรอมีไหม
เออบางทีก็โอ้ตัวมาเริ่ม
อ๋อเหรอ
วิ่งหนีตาลาย
<laughs> หนูเคยขุดครั้งหนึ่งนะ แล้วเอามือไปล้วงอ่ะ
เออ
หูยย้วยยายย้วยยาย โอ้ยวิ่งหนีก็จะไม่ทัน
<laughs>
เพราะว่ามันขดอยู่นะ
มันโคตรไง ตัวมาเริ่มแหละ
เก่งนะเนี่ย
มือมุ่นหมดแหละ
โอ้เออ
ถ้าไม่ใส่ถุงมือ
มือมุ่นหมดแล้วโอ้ยมันกัดมือด้วยเนาะ
มันหนีบไง
มันหนีบเนาะ
มันหนีบ
มันหนีบ มันสุดยอดจริงๆเลยอะ ตัวใหญ่มันจะหนีบมือท่านต้องใส่ถุงมือ ต้องใส่ถุงมือ เขาไม่ว่าเหรอมาขุดคันแทของเขาอ่ะขุดแท
อันนี้ญาติกัน
อ๋อ
ญาติกัน
ญาติกัน
ยายทิพย์ยายทรัพย์ญาติกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ถมอ่ะมันน่าเกลียด
ใช่ถูกต้อง
เราก็ต้องถมตลอด
วันหน้าเขาก็ไม่ให้มาอีกหรอก
คนอื่นเขาไม่ถมอ่ะมีแม่ถมคนเดียว
อืมนี่แหละคนเรา
พ่อแม่หากิน
เห็นแต่แก่ตัวแท้เขา ไอ้นั่น สูงๆมันก็ขึ้นไปอยู่เนาะเนี่ยเนาะ
ถ้าไอ้ที่นามันราบแล้วมันจะขึ้นไปหมดเลย
ค่ะค่ะ
พอตอนน้ำมามันนาไปหมด
ค่ะ เดี๋ยวไปเอาอะไรมาใส่ก่อนนะ
ถ้าเอาถุงมาใส่นะลูก
ขุดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมา
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้แหละ
ก็จะเอาดินให้ด้วยเพราะมันจะตาย
อ๋อ ต้องใส่ดินด้วย โอเคค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ